นี่ เฮ็ดท่อถังห้องน้ำครับผม เฮ็ดท่อถังห้องน้ำครับ
เอาดินถมก่อน เดี๋ยวท่อรางไหลกันนะอยู่ เอาเดี๋ยวก่อน ทำงานดูดซ่วม
นั่น
ทำงานเฮ็ดส้วมนะครับเด้อ รับเหมา
อันนั้น รับเหมา
ช่างเดี่ยวครับ ช่างใหญ่ประจำหมู่บ้านเนี่ย ช่างมะเดี่ยวหลานยายปิก <laughs> รับเหมาดูดส้วมทั่วราชอาณาจักร <laughs> โอ้ อากาศอยู่นาคือเก่าครับผม แต่ว่ามันเป็นท่อซึมบ่แม่นตัวนี้ บ่ได้แม่นท่อซึมบ่
ท่อนี่ออกก็บ่เดียว ออก
ได้บ่
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ค่าอยู่หั่น
เอาอันนี้ก่อน
ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ในตำนานครับผม นายช่างใหญ่
เมียนขี้
จ่มฮ้ายกันเบิดมื้อครับเนี่ย แต่ว่าก็เฮ็ดงานนำกันได้
งานส้วมเด้อ
พนักงาน
หม่องใดมีอันนั้น
ฮะ
หม่องใดมีเฮ็ดบอกผมนะ
เออ
ขี้ครับ
หม่องใด บ้านใด อันขี้เต็มก็บอกเด้อ
ส้วม
เดี๋ยวสิแนบเบอร์โทรไว้ข้างล่างอะ ติดต่อได้ <laughs> รับรื้อส้วมทั่วราชอาณาจักรครับผม
เหม็นก็อดเอา
เออ
เอาเงินเพิ่นมา
เงินดีครับ เงินดีครับ ช่างรื้อส้วมนี่เงินดี
เอานี่ไป อันนี้ยาวๆ มันสั่นหมด มันใหญ่ยาวๆ เรียกมาแล้ว แล้วคน แล้วคนออก พอออกมันสิใครเนาะ
เอ้า ก็มีหินมา
หมดเตี้ยไปเลยนะ
ฮะ เล่นฉี่ครับ
ช่างผู้ชำนาญการครับ ช่างเดี่ยว
ให้ช่างผู้ชำนาญการเจ้า
ช่างบุญนำนะ
รับรื้อส้วมทั่วราชอาณาจักร เออ เออ ผู้ใดส้วมเต็มขอให้บอกครับผม
แบบไม่ได้รถได้ครับ แบบสมัยเก่าวันเนี่ย
เออ เออ แบบสมัยเก่า
แบบสมัยเก่าครับเนี่ย
เออ บ่มีเทคโนโลยีครับจะฮือแบบสมัยเก่านี่นะ
ปะโถผมเฮ็ดดีจังหยังอ่ะ
<laughs>
นี่มัน
เดี๋ยวนี้
เออ
อันมันใน สามทอ
หากแตกหากแตนไปนำนะครับ <laughs> เหม็นจังน้อยครับ <laughs> ฮือแบบเก่าๆ
อดเอาครับ
<laughs> เออ
ครับเจแล้ว
โอ้
อยากได้ปุ๋ยครับไปปุ๋ย
เออผู้ใดอยากได้ปุ๋ยก็มาเอาเด้อเนี่ยอยู่หน้านี่ ใส่ข้าวใส่ต้นไม้นี่งามคักนี่
ลองขานถอนเดียว ลงถึงบ่ ต่อบ่
สามท่อนมากครับ
ถึงว่าจะ
อ๋อ
ท่อนหนึ่ง เดี๋ยวต่อเนี่ยเอาได้ให้อยู่
ซึ่งกี่ท่อนก็มีแล้วครับนี่
ยังกี่ท่อนน่ะ
แม่น
โอ้มันก็มักมาอยู่จังซี่ โอ้เหม็นจังน้อยนะครับผม
ก็แม่นแล้วผู้เบิ่ง
อืม <laughs>